ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้แอบเสียงนิดนึง <laughs> มาชุดนี้ค่ะ ไปค้นมาแล้วเจอ ไม่คิดว่ามีชุดนี้ เออ เห็นชุดนี้เป็นอะไรที่ท็อปฮิตมากๆ เห็นหลายๆคนพูดถึงชุดนี้กันนะคะ แน่นอนค่ะ ไพ่พรหมญาณนั่นเองนะคะ แล้วก็ เออ วันนี้ ขออนุญาตเจ้าของไพ่นะคะ ในการที่จะมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆ เอิ่ม นักอ่านไพ่แล้วกันนะคะ นักอ่านภาพ นักอ่านไพ่ในการที่จะมาทำความรู้จักกับไพ่ชุดที่ชื่อว่าไพ่พรหมญาณนั่นเองนะคะ ต้องบอกกันก่อนนะ เราไม่ได้แบบ เอ่อ มีความรู้ในเชิงนี้ และไม่ได้มาสอนใดๆทั้งสิ้น <laughs> ถือว่าเป็นการมาแบ่งปันหน้าไพ่ความสวยงามของหน้าไพ่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพราะว่ามีการไปหยิบถุง เก่าๆที่เคยเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอามาเพื่อที่อยากจะมาเรียกว่ายังไงดีล่ะ <laughs> เหมือนกับอารมณ์ย้ายบ้าน แล้วก็ แล้วก็รื้อของมาดูนะคะ แล้วก็มาเจอชุดนี้ค่ะ เพราะไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไม่เป็นแหละเอาจริงๆ แต่ว่าชอบความงามของเขา ก็เลยตัดสินใจซื้อมาณตอนนั้นนะคะ ซื้อมานานแล้ว จะเห็นได้ว่า นี่เห็นไหม เห็นขี้ฝุ่นไหมนะคะ เขาอยู่นานมากๆ แล้วเราก็แบบไม่ได้แตะเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ เบื้องต้นขอทำความรู้จักก่อนนิดนึง อาจารย์พรหมญาณใช่ไหม รัตนญาณพิโมกข์ แหม คนนี้ก็คือผู้ ผู้ ผู้เขียนไพ่ชุดนี้ใช่ไหม แน่ เรารู้ว่าหลายๆคนน่าจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เขาใช่ไหมคะ เอ่ นี่ค่ะ เขาจะสอนอ่านไพ่ชุดนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แตะกับการ อ่า อ่านไพ่ในชุดนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอิ่ม เราอยากจะให้มาดูความงามของชุดนี้กัน แล้วก็เป็นไพ่ที่ เอ่อ นักอ่านไพ่หลายๆคนใช้ในการที่จะอ่าน เรื่องราวของเทพ เรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ บียอน ไปกว่านั้นนะ ชุดนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและหลายๆคนใช้ เห็นเห็นคนใช้อย่างแพร่หลายมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะ ก็จะมีเริ่มด้วยบทไหว้ครูพวกนี้ก่อนนะคะ บูชาครูต่างๆนะคะ อืม อันนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนะคะ นี่ แหม ก็จะอธิบายให้ฟังในแต่ละหน้าเลยนะคะ ว่าภาพนี้คือใครแล้วก็ เอ่อ มีความหมายยังไง นะ แล้วก็วิธีการใช้ด้วยนะ เอิ่ม อันเนี้ยจะเป็นไพ่ชุดวันเทพประจำวันเกิดนะคะ ไพ่ครู ไพ่เทพประจำวันเกิด นี่เขาก็จะมีเป็นชุดๆของเขานะคะ นะ แล้วก็ไพ่ชุดเทพประจำฐานพยากรณ์ นี่ โอ้ แน่นอนค่ะ เหมือน Oracle เหมือนคู่มือ Oracle เหมือนคู่มือ Tarot นะคะ ก็จะมีวิธีการที่เราจะเตรียมตัวเองก่อนที่จะอ่านไพ่นะคะ แล้วก็วิธีการที่เราจะกรีดไพ่ มีสอนวิธีกรีดไพ่ด้วยนี่นี่ แล้วก็มีการวางไพ่แบบตำแหน่งต่างๆอะเนาะ สเปรดไพ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ก็จะมีอธิบายไว้ให้นะ แล้วก็สเปรดอีกแบบหนึ่งแบบสามใบนะ อืม แล้วก็มีตัวอย่างที่อ่านให้ ให้เป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆที่ซื้อชุดนี้ก็จะได้สามารถศึกษาข้อมูลได้นั่นเองนะคะ ต้องบอกกันก่อนนะว่าชุดนี้เนี่ยเราซื้อไว้นานแล้ว เราไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการ revise มีอะไรอย่างเงี้ย เขียนใหม่ rewrite อะไรยังไงบ้างนะคะ ต้องอันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนนะ เป็นการให้ดูหน้าภาพ หน้าไพ่ หน้าภาพ หน้าคู่มือที่เป็นชุดดั้งเดิมที่เราซื้อมาตั้งแต่นานแล้ว เดี๋ยวดูปีก่อน นี่ โอ้โห สมัยนั้นนะคะ เราซื้อมาตั้งแต่ราคาเท่านี้เลยนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็หลายปีแล้วนะเนี่ย อืม แหม ฉันก็อินเทรนด์กับเขาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เพราะตอนแรกอะแบบไปตามหาชุดนี้ แล้วก็รู้สึกว่า อืม ฉันต้องเก็บเงินเพื่อจะซื้อไพ่ชุดนี้ อ่า ใช่ป่ะ แล้วปรากฏว่า อืม โชคดีมากคือไปเจอว่ามีอยู่นะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมก็จะมีบอกความหมาย คือก่อนจะบอกความหมายมีการอธิบายถึงหน้าไพ่ก่อนนะคะ คล้ายกันไหม คล้ายกันกับ Tarot คล้ายกับ Oracle เอ่อ ของฝรั่งนี่แหละ ก็จะอธิบายให้เราฟังถึงหน้าภาพก่อนว่าเขาคือภาพอะไร แล้วมันจะทำให้เพื่อนๆสนุกในการอ่านไพ่ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจเรื่องราวของไพ่กันก่อน แล้วก็มาบอกความหมายด้านล่างตรงนี้นะคะ ว่าจะตีความยังไงอ่านความหมายยังไง อืม ว้าว นี่คนนี้คือคนวาดค่ะ อ้าว กระโดดไปหน้าหลังสุดเลยดิฉัน เดี๋ยวก่อน <laughs> ไปเรื่อย อ่ะ นี่ค่ะ ก็ทั้งหมดเนาะ ความหมายทั้งหมด แล้วก็ด้านหลังจะพูดถึงผู้แต่งค่ะ ผู้แต่งก็คืออาจารย์พรหมยานคนนี้นะ นี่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 ก็จะเล่าให้ฟังว่าคือใครอะไรยังไง โอ้ เขาอยู่ฝ่ายบุคคลด้วยเหรออาจารย์ อ่ะ อดีต อดีต อดีตนะคะ ใช่ไหม ใช่ แน่ อู้อาจารย์มีผลงานเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นอาจารย์มีเปิดสอนด้วยนะคะ เปิดสอนใน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสยามดวง ถ้าเราจำไม่ผิดนะ แล้วก็อันนี้เป็นผู้วาดภาพไพ่พรหมญาณค่ะ คุณยุทธกิจประสมผล <laughs> ประสมผล อ่านะคะ โอ้ ว้าว นี่ค่ะ ก็ดูเป็นอินเตอร์นะ ในส่วนของตัวคู่มือนะคะ ก็ทำออกมาคล้ายกันกับ ตัว ไพ่ Oracle ของต่างประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดนี้กัน ดูร่องรอยนะคะ ว่า นี่นี่เก็บนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะตรงๆนะ ใช้ไม่เป็น <laughs> แล้วก็ แล้วก็เลยแบบ ก็เก็บไว้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าจะต้องศึกษาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เคยคิดจะไปลงเรียนกับอาจารย์เขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปลงสักทีนะคะ นี่ข้างในกล่องไพ่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกระดาษ ร้อยไม่ใช่ร้อยปอนด์ กระดาษที่มันเป็นเทาขาวแบบ เออ อารมณ์ประมาณแบบสมัยวาดเขียนตอนเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังของไพ่จะเป็นรูปนี้ค่ะ อืม เหมือนเอามาขยายให้ เพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วฟังเลยนะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ อันนี้เหมือนเป็นยันหรือเปล่า นะคะ แล้วก็มาดูด้านหน้าไพ่กัน โอ้ เปิดมาเจอกับท่านท้าวเวสสุวรรณเลยนะคะ สาธุค่ะ อ่า จะมีรูปภาพนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวหมายเลขนะคะ แล้วก็เป็นชื่อของ เทพแต่ละองค์นะคะ เราใช้ว่าน่าจะใช้ว่าเทพเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะมี แอบบอกหมวดหมวดของเขานะคะ อันนี้เป็นหมวดของ เนี่ยเห็นไหม จะมีหมวดของ ปีอย่างปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราให้มาดูหน้าไพ่กันแล้วกันนะคะ ว่าจะงดงามขนาดไหนนะ เพราะชุดนี้นี่เห็นแพร่หลายมากๆเลยนะคะ ราหูค่ะ ขงเบ้งค่ะ ท่านท้าวมหาพรหมค่ะ สวยงามนะดูไพ่สิ โคนพระโคนนทิ ปีฉลูนะคะ พระแม่ปารวตี เป็นแบบตัวแทนของเอ่ออันนี้เขาแทน เอ่อพระจันทร์นะ แล้วก็เทพธิดาแมงป่องก็คือเป็นสกอร์ปิโอ หรือว่าพิจิกนั่นเองนะคะ แม่นางกวัก พระแม่นางกวัก ก็จะเป็นโชคลาภ พูดถึงเรื่องของโชคลาภนะคะ ใครที่แบบกลัวจะตามความหมายไม่เจอก็นี่เขาจะมีบอกความหมายไว้ เออ ขอโทษ มีบอกหมายเลขไว้ให้นะคะ ก็จะได้ไปตามหาความหมายในคู่มือได้นะคะ โอ้ ไพ่สัจธรรมนะ จะได้เห็นวัฏฏะสงสาร เห็น วัฏจักรชีวิตคนนั่นเองนะคะ เห็นไหม สวยไหม สวยไหม ตัวไพ่เขานะคะ เอ่อ ต้องบอกกันนิดนึงก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้ออกไปแล้ว แล้ว เอ่อ รู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบไม่ ไม่โอเคที่จะเอาหน้าไพ่มาโชว์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันก็บอกได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็บอกได้นะ เดี๋ยวเราจะลบคลิปให้นะคะ แต่แค่มีความรู้สึกว่า อืม เป็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันความงามของหน้าไพ่ชุดนี้ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถไปตามซื้อหาไพ่ชุดนี้กันได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ท็อปฮิตมากๆเลยอีกหนึ่งชุดเหมือนกันนะคะ แหม วันนี้มาเปิดหน้าไพ่ให้ทุกคนชมกันแล้วนะคะ เออ จริงๆมีหลายๆคนถามชุดนี้เข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าระยะหนึ่งอ่ะ ก็ที่ไม่ ไม่เรียกว่าไม่กล้าที่จะเอาชุดนี้เข้ามานะคะ เพราะเราไม่มั่นใจว่าจะเป็นการแบบ เอ้ย เอามาแล้วเราจะเอามา unbox ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้เอามาให้ชมกันละ แต่ถ้าเกิดว่ามีติดเรื่องลิขสิทธิ์อะไรบอกเรานะ เราจะถอดให้นะคะ เราจะออก เอา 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 เอาคลิปออกให้นะคะ ก็อันนี้ไม่มีเจตนาที่จะแบบละเมิดใดๆนะ แต่ว่าคือด้วยเห็นว่าหน้าไพ่เนี่ยเป็นที่แพร่หลาย แล้วก็หลายๆคนอยากเห็นความงามของเขาเหมือนกันนะคะ อย่างแบบเต็มๆทั้งชุดนะเนาะ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ เห็นไหม จะมีตัวละครเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้ แล้วก็เวลาที่เขาเอาไปอ่านเนี่ย เขาก็มักจะเอาไปใช้ในแบบมุม ในมุมของแบบ เอ่อ เล่าเรื่อง หรือว่าในมุมของการ เอ่อ เรียกว่าเกี่ยวกับเทพ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบดูกันในมุมนี้ซะเยอะเลยนะคะ แอ อันนี้เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะอ่านไพ่เป็นในแนวของแบบ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ เออ เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าเนาะ ก็อาจจะดูจากไพ่ชุดนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม หลายๆแม่หมอพ่อหมอหลายๆคนที่เราเห็นก็คืออาจจะแบบ เอ้ย พอมีหลายๆชุดนะคะ เขาก็จะมีลูกเล่นในการที่เขาจะ เอ่อ ลูกเล่นของเขานะคะ ในการที่เขาจะอ่านไพ่ให้เพื่อนๆนะ ว่า อ่ะ สมมุติมีใครถาม พี่คะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวหนูคือใคร อะไรประมาณนี้ การสับไพ่โอเคนะคะ เอาจริงๆไหม <laughs> กี่ทีก็ ก็ขึ้นองค์นี้ขึ้นมานะคะ ก็ช่วงนี้น่าจะดูแลอยู่ค่ะ ดูแลอยู่นะคะ ก็สาธุค่ะ เอิ่ม อันนี้เนี่ย <laughs> เป็นอะไรที่ไพ่เนี่ยมีขนาดเล็กอยู่แล้วนะคะ กระทัดรัด แล้วก็ในการหยิบจับเนี่ยง่าย แต่แค่อาจจะตัวการ์ดเนี่ยตัวไพ่จะค่อนข้างบางหน่อยนะคะ ชุดนี้บางหน่อยนะคะแอบแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีประเด็นกันขึ้นใหม่ คือบางไม่ได้หมายความว่ามันไม่สามารถที่จะหยิบจับได้ อันนี้อันนี้บางแล้วก็หยิบจับได้นะคะ แล้วก็แต่การสับไพ่ก็อาจจะระมัดระวังกันนิดนึงในการสับไพ่นะคะ ไพ่มีความหนืดค่ะ หน้าไพ่มีความหนืด อืม แล้วก็แอบกังวลนิดนึงว่าถ้าไม่ถนอมไพ่ ไพ่อาจจะยับได้นะคะ เพราะว่าด้วยตัวกระดาษจะคนละแบบกับที่เราเคยเห็นกันนะคะ เพราะว่าไพ่ชุดนี้เนี่ยที่เรามีอยู่อ่ะ คือออกมานานแล้ว ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่เพื่อนๆดูว่าการตัวเนื้อกระดาษตัวขอบเขาอะค่ะยังคงอยู่นะนี่ แต่แค่มันบางกว่าปกติ บางกว่าที่เราอะถ้าอย่างรอบที่แล้วเรามี unbox ในส่วนของตัวไพ่สุขีไปใช่ไหม ก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบหนา อันนี้จะหนาเลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะค่อนข้างบาง แต่การบางของเขามันก็เลยทำให้แบบกระชับมือนะคะ หยิบจับได้ถนัดขนาดที่เล็กด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเออน่าสนใจนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งชุด อ่า การกรีดไพ่ทำได้โอเคอยู่แล้วนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบไพ่ชุดนี้อยากจะหาซื้อเรามองว่าน่าจะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทิ้งคลิปที่ไม่ใช่ทิ้งคลิป <laughs> ทิ้งลิงก์ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ ก็กดปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยลงไปดูได้นะคะ ก็จะมีลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็จำราคาไม่ได้ละนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูค่ะ ไปดูไปเทียบราคากันได้นะว่า เอ้ย ราคาที่ไหนจะดีกว่า ที่ไหนจะน่าสนใจกว่า แต่เราคิดว่าน่าจะเท่าๆกันนะคะ ก็โอเค คลิปนี้คงเอาไว้ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วย ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ กดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ